แบงค์หายไปไหนไม่รู้นะครับ ผมเชิญไปหลายรอบแล้วนะครับ แบงค์ครับ อย่าให้ผมไปตามถึงราชบุรีนะครับ เข้ามาเลยนะครับ
ทิ้งไปเลยนะ
แล้วก็คุณพี่ปูนะครับ คุณพี่ปูช่วยเข้ามาคุยกับผมหน่อยนะครับ ผมเหงาครับผม ผมเริ่มบ้าแล้วครับ
เรียกร้องความสนใจแล้วหนึ่ง
ช่วงนี้ผมอยู่คนเดียว
ผมกำลังเรียกร้องความสนใจนะ
ผมเข้าไปถ่ายในร้านไม่ได้นะครับ ผมโดนแบนนะครับ ผมต้องเข้ามาถ่ายในห้องครัวแล้วนะครับ ผมเริ่มบ้าแล้วนะครับ อีกหน่อยผมจะพาเข้าห้องน้ำนะครับ
ไปโลด <laughs> บอกไปโลด
ผมจะพาเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ
ไปโลด
อีกหน่อยนะครับ ถ่ายที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ บรรยากาศหน้าร้านก็ไม่ได้นะครับ บรรยากาศภายในร้านก็ไม่ได้นะครับ ผมเข้าห้องครัวเลยครับ
มันไม่ให้ถ่าย
ตอนนี้
มันจะให้เราแต่
มันไม่ให้ทาน
ผมเริ่มจะบ้าแล้วนะครับ
ทิ้งไปเลยนะ โอ้เนี่ยมันมีไอ้นั่นแบบที่ทูบเนี่ยมัน
ผมเหงานะครับ ผมอยากมีเพื่อนคุยนะครับ เข้ามาคุย